สวัสดีค่ะ ดิฉัน นางสาวกิ่งนภา พรหมกุล ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์1 สำนักงานสหกรณ์จังหวัดหนองคาย
การศึกษา ระดับปริญญาตรี คณะบริหารธุรกิจ สาขาการบัญชี มหาวิทยาลัยขอนแก่น วิทยาเขตหนองคาย ประวัติการทำงาน จัดจ้างเมื่อวันที่ 25 กรกฎาคม พ.ศ. 2562 ตำแหน่งเจ้าพนักงานส่งเสริมสหกรณ์ สังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 2 อำเภอศรีเชียงใหม่ ปัจจุบันสังกัดกลุ่มส่งเสริมสหกรณ์ 1 อำเภอเมืองหนองคาย
ผลงานเรื่องที่ 1 การแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร ให้สามารถปิดบัญชีได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี และสามารถประชุมใหญ่ได้ภายใน 150 วัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรที่อยู่ในความรับผิดชอบเป็นสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรขนาดเล็ก มีทุนดำเนินงานไม่เพียงพอในการจัดจ้างเจ้าหน้าที่ทำบัญชี ทางคณะกรรมการมอบหมายให้กรรมการ หรือสมาชิกเป็นผู้จัดทำบัญชี ดังนั้น ในฐานะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ จึงได้กำหนดแผนการเข้าแนะนำส่งเสริมสหกรณ์และกลุ่มเกษตรกร เพื่อแนะนำส่งเสริมให้สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถบันทึกบัญชีเป็นปัจจุบัน จัดทำงบทดลองทุกเดือน ตลอดจนสามารถปิดบัญชีได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี ผลสำเร็จของงาน สหกรณ์และกลุ่มเกษตรกรสามารถปิดบัญชีได้ภายใน 30 วัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี และสามารถประชุมใหญ่ได้ภายใน 150 วัน นับแต่วันสิ้นปีทางบัญชี ครบทุกแห่ง ผลงานเรื่องที่ 2 การแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระ ของสมาชิกสหกรณ์ผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้า บ้านเดื่อเซียน จำกัด สหกรณ์ผู้ใช้น้ำสถานีสูบน้ำด้วยไฟฟ้าบ้านเดื่อเซียน จำกัด ประเภทสหกรณ์ภาคการเกษตรปีบัญชีสิ้นสุด 30 กันยายน 2567 มีสมาชิกจำนวน 110 ราย ผลการจัดชั้นความเข้มแข็ง ชั้น 2 สหกรณ์ดำเนินธุรกิจเพียงด้านเดียว คือธุรกิจสินเชื่อระหว่างปีจ่ายเงินกู้ให้แก่สมาชิกจำนวน 84 ราย เป็นเงิน 229,000 บาท โดยในจำนวนนี้มีหนี้ผิดนัดชำระจำนวน 16 ราย เป็นเงิน 493,000 บาท จากการวิเคราะห์ พบว่าสหกรณ์มีลูกหนี้ผิดนัดชำระจำนวน 16 ราย เป็นเงิน 493,000 บาท ดังนั้น ในฐานะเจ้าหน้าที่ส่งเสริมสหกรณ์ จึงดำเนินการดังนี้ 1 เข้าร่วมประชุมคณะกรรมการดำเนินการเพื่อวางแผน การติดตามหนี้ผิดนัดชำระของสมาชิกสหกรณ์ รับฟังปัญหาของสมาชิกที่ไม่สามารถชำระหนี้ได้ พร้อมหาแนวทางการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกแต่ละราย แนะนำส่งเสริมสนับสนุนอาชีพของสมาชิก 2 แนะนำให้สหกรณ์กำหนดระเบียบว่าด้วยการปรับปรุงโครงสร้างหนี้ของสมาชิกสหกรณ์ วัตถุประสงค์เพื่อช่วยผ่อนคลายภาระหนักในการชำระหนี้ของลูกหนี้ และเพื่อช่วยเพิ่มขีดความสามารถในการชำระหนี้ของลูกหนี้ และเป็นการพัฒนาคุณภาพหนี้ของสหกรณ์ 3 ติดตามการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์ทุกเดือน ผลสำเร็จของงาน 1 สหกรณ์สามารถขับเคลื่อนการแก้ไขปัญหาหนี้ค้างชำระของสมาชิกสหกรณ์ได้ โดยสมาชิกที่ได้รับการแก้ไขจำนวน 8 ราย คิดเป็นอัตราร้อยละ 50 จากสมาชิกทั้งหมด 16 ราย สหกรณ์มีหนี้ผิดนัดชำระของสมาชิกลดลงจำนวน 155,000 บาท คิดเป็นอัตราร้อยละ 31 ดอกเบี้ยค้างลดลงจำนวน 23,724 บาท คิดเป็นอัตราร้อยละ 23 ค่าปรับค้างลดลงจำนวน 9,182 บาท คิดเป็นอัตราร้อยละ 34 ความเสียสละเพื่อปฏิบัติราชการให้บรรลุเป้าหมาย และคุณความดีอื่น ๆ ได้รับเข็มเชิดชูเกียรติ เป็นผู้ทำคุณประโยชน์แก่กระทรวงเกษตรและสหกรณ์สืบสานเกษตรกรรมยั่งยืนประจำปี 2568 การครองตน ข้าพเจ้ามีความจงรักภักดีต่อชาติศาสนาและพระมหากษัตริย์ พึ่งตนเอง ขยันหมั่นเพียร และมีความรับผิดชอบ รักษาระเบียบวินัย รักษาจรรยาข้าราชการและเคารพกฎหมาย ประหยัดและเก็บออม การครองคน ข้าพเจ้าให้ความร่วมมือในการปฏิบัติงานต่อผู้บังคับบัญชา ให้ความช่วยเหลือเพื่อนร่วมงานด้วยความเต็มใจอย่างเต็มความสามารถ รวมถึงให้บริการแก่ผู้มาติดต่อราชการ เช่น สหกรณ์ กลุ่มเกษตรกร หน่วยงานภายนอก และประชาชนทั่วไปอย่างเต็มใจ